ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้อากาศที่นี่นะคะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ ดูสิคะ ฝนตกข้างล่างมันจะเป็นฝน ตอนเมื่อกี้ลงไปซื้อของข้างล่างมันจะฝนปรอยๆ อ่ะ โอ้ ฝนมันปรอยๆ นั่นเด็กเดี่ยวนั้นลงไปข้างล่างไปซื้อของ ไปซื้อขนม ไปซื้อขนม ไปซื้อของกินใช่ไหมล่ะ ลงไปข้างล่างนี่ ข้างล่างตึกนี้จะเป็นยังร้านอาหารไทยสองสามร้าน เป็นแบบว่าซุปเปอร์มาร์เก็ตนั่น ซุปเปอร์มาร์เก็ตอยู่ร้านหนึ่ง ขายของไทยหมดเลย แล้วก็เดินไปทางนี้ก็จะเป็นร้านไทยและร้านอาหารไทยอยู่ทางด้านข้างล่าง บ้านเราเป็นพันไหนมั่ง บ้านเราฝนตกมี ที่อิโปรัฐเปรักนะ รัฐอิโป รัฐเปรัก ร้อนมาก วันนั้นร้อนมาก อากาศร้อนมาก นี่อยู่รัฐยะโฮร์นี่ นี่อยู่รัฐยะโฮร์ติดสิงคโปร์นี่ วันนี้อากาศแบบนี้อะไรนั้น อ๋อ มันไงอยู่เนาะ อ๋อ ไม่ได้ไปว่ายน้ำเลย เพราะว่าอากาศเย็นแน่ ถ้าร้อนจะไปว่ายน้ำอยู่ ที่เป็นตึกเนาะ เนี่ยที่ตรงนี้เป็นตึกนี่ ข้างบนนี่จะเป็นโรงแรม ตรงนี้จะเป็นโรงแรม แล้วก็ เอ๊ะ อันนี้นี่เป็นคอนโด นี่เป็นโรงแรม ข้างล่างนี่จะเป็นห้าง ห้าง คือลง ใครที่อยู่บนนี่ลงมาก็ถึงห้างเลย เขาเรียกว่าห้าง KSL ลงมาจากคอนโดลงมาก็เป็นห้างเลย และบ้านคนน่ะอันนี้ เขาอยู่กันเป็นระเบียบเนาะ บ้านเขาเนาะ และรถบ้านเขาล่ะ จอดก็เป็นระเบียบ เห็นไหมที่จอดรถ เป็นแนวแนว ตรงนู้นร้านมลายู ตรงนู้นร้านมลายู ตรงนี้เป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตของแบบซุปเปอร์มาร์เก็ตขายของเท่านั้น ตรงนี้จะเป็นร้านไทย มีทุกสิ่งทุกอย่างเลย ร้านไทย อาหารไทย อันนี้หมูกระทะ ดูกันเป็นตึกเต็มหมดเลย อันนู้นเป็นดิสโก้ เหมือนผับนี่แอะ แต่คนไทยไง ตรงนี้ ผับไทย มันหาดใหญ่ปะเนี่ยแหละ ประมาณหาดใหญ่ประมาณนี้แหละ เออ ผับไทย ตรงนี้ แล้วก็ข้างหลังตึกนี้มีอีกผับนึงเป็นไทยเสร็จแล้ว คนไทยหมดเลย โอ้ ในบ้านเขาอยู่แต่เป็นระเบียบเนาะ ตอนที่อยู่อีโปแบบว่าเราจะกินแต่ของมาลายูไง เราไม่ค่อย เพิ่งไปใช่ไหม ไปสองรอบ เราก็ไม่ค่อยรู้ว่าคนไทยก็เยอะตรงไหนอะ เราจะกินของมาเลไง แต่ที่นี่เรา มันมีของไทย โอเคนะ